ก็ตูดลูกค้าจากใจนะครับเป็นความผิดพลาดทางร้านเป็นความผิดพลาดของบังแมนเองเลยนะครับผมนายเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ที่ว่าไม่มีใครอยากให้เกิดนะครับแต่ลูกค้าก็น่ารักมากเลยนะครับไม่มีครับว่าจะกูดบังแมนเลยนะครับกับยิ้มแย้มแจ่มใสให้กับบังแมนนะครับผมนะบังแมนก็ต้องขอบคุณมากเลยนะครับกับสำหรับปีสาวปีสุดาคนนี้นะครับผมน่าน่ารักมากเลยนะครับผมคันนี้เป็นรถโตโยต้าวีออสนะครับป้ามาสปากับบังแมนนะครับสปาปนกันสนิมนะครับผมนะแล้วก็กัดจี้ล่างจงลางล่างองเครื่องเลยครับกันนี้แรงว่าจัดเต็มเลยเต็มระบบนะครับผมแรงว่าจัดเต็มเลยติดฟิล์มกันนะครับกันนี้ปลุมของเกก็คือว่าได้มีรถน้ำข้าวมาด้านในนะครับเกก็เลยตัดสินใจนะครับป้ารถป้ามาสปากับบังแมนแล้วก็ปนซีกันสนิมนะครับเปิดที่จะไม่ให้มันลุกลามไปมากกว่านี้นะครับนี่ครับสปาไปในแรงว่าดินโคลนเปล่าๆเลยเพื่อนๆเกิดจากที่ว่าน้ำมันเข้าไปข้างในนะครับผมน่าเลยตัดสินใจนะครับป้ามาจัดการกับบังแมนเลยนะครับบังแมนก็ดับไอเวลสะอาดสะเอี่ยมปันนี้เลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการ detailing ชิ้นส่วนอะไรต่างๆนะครับเราจะทำการ detail หมดกับนอกในเพื่อนๆนะครับไม่ให้เลื่อเลยนะครับผมนะตามซอกตามมุมเราเก็บไอหมดเลยนะครับการตอนการประกอบก็จะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะครับว่าชิ้นส่วนพรมอะไรนะครับมันสะอาดอย่างเห็นได้ชัดเจนปลาโบได้โมเมนต์ก็จะโลกออกไปแบบนี้เลยนะครับนี่ครับการตอนการประกอบโดยช่างชำนาญงานนะครับช่วงล่างนี้เรียกว่าไม่เคยพ่นกันสนิมนะครับแล้วก็มีสนิมบางส่วนนะครับโดยเฉพาะโตนะครับเพื่อนๆเลยครับไม่เห็นว่าจะเป็นโทเลยนะครับบางแม่นก็จะสปาช่วงล่างง่ายด้วยน้ำยาเกรดพรีเมียมนะครับตามซอกตามมุมเราคัดให้บันนี้เลยครับน้ำยาก็เราฉีดถึงไปถึงเนื้อเล็กนะครับเพื่อนๆสังเกตเลยโทนะครับโดนน้ำยาโดนแรงดันน้ำนะครับก้าวจั่วอย่างนี้ได้ชัดเจนนะครับผมนาว่าน้ำยามีประสิทธิภาพก็ได้เพื่อนๆไล่จากคลิปนี้ได้เลยนะครับนี่ก็เป็นตอนที่ว่าล้างช่วงล่างเสร็จแล้วนะครับเตรียมตัวที่จะพ่นกันสนิมนะครับเคลียร์พื้นผิวไว้สะอาดแบบนี้นะครับเราก็จะพ่นกันสนิมเพื่อที่จะได้ร้อยเปอร์เซ็นต์กันเลยนะครับความสวยงามความชัดเจนความคุณภาพนะครับผมนาต้องมาที่บังแมนครับ เอ็ม ดี คลินิกนะครับผมนะเพื่อนๆเลยความชัดเจนนะครับเพื่อนๆว่าสวยไหมกับผมนะชัดเจนไหมก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยครับผมนะตอนแรกกับตอนนี้นะครับนี่ก็เป็นตอนที่ว่าพ่นกันสนิมเสร็จแล้วนะครับแวววับเพื่อนๆเลยครับโตเห็นเป็นโตนะครับผมนะเครื่องเห็นเป็นเครื่องนะครับตรงไหนก้าวเราให้มันก้าวนะครับตรงไหนดำเราก็ทำให้มันดำนะครับผมนะให้มันเกิดความชัดเจนนะครับผมนะเพื่อนๆคนนี้นะครับที่ว่าติดตามบังแมนมาสักพักแล้วนะครับอยากจะมาพ่นกันสนิมอย่างเดียวก็สามารถพารถก้าวมาได้เลยนะครับผมนะดูว่าจะเป็นการสปา detailing ต่างกันนะครับก็สามารถติดต่อจองคิวเข้ามาได้เลยนะครับบังแมนรับหมดเลยนะครับแต่ว่าต้องจองคิวเข้ามาก่อนนะครับแล้ววันนั้นจะเป็นวันของคุณเลยนะครับวันที่ว่าคุณจองคิวนะครับผมนี่ก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายในการล้างสีรถ detailing เก็บรายละเอียดนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมก็ถือว่าโอเคครับเจ้าของรถก็น่ารักรถก็ช่วยนะครับลบเรียกว่า happy กับต่างสองคนนะครับก็ถือว่าไล่รถกันนี้แล้วนะครับอยากจะมาสปาไปในต่างกันนะครับเพื่อผลกันสนิมเหมือนพี่สาวพี่สุดาคนนี้นะครับก็สามารถติดต่อจองคิวกาบ้าบังแมนได้เลยนะครับควักไว้กันนะครับผม